สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ้ก พรรณิภานะคะ แล้วก็ สวัสดีค่ะ ที่หงฟ้านะคะ ตอนนี้ก็เราก็กำลังจะเดินทางไปที่บ้าน นาคเม็ก เศร้าห้องอายได้ปะนี้ เป็นหลวงเม็กแล้วนะคะ ก็ไปว่าท่านโกนหัว บอกว่าให้จงจุกไว้ให้หน่อยๆเด้อหนูสิโกนให้อีกหน่อยหนึ่ง ก็เลยว่าสิจงไว้ให้เฮาอยู่บ่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปแล้วอีกประมาณ 30 กิโลหอดเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งมาจากไปเที่ยวกันนะคะสองคน ตอนนี้เราก็ เดินทางหิวข้าวแบบหิวบักบักคักเลย เดี๋ยวก็ไปหอดนะตากันสิสลับแล้วนะ <laughs> เจอกันนะคะวันที่เมกนะคะกันมีพี่ออยแสงสินมีศิลปินแบบรับเชิญมากมาย แต่บ่สามารถร้องหรือจัดงานที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเราก็ต้องทำตามมาตรการเพิ่นเนาะ เดี๋ยวไปถึงแล้วจะทำ ถ่ายต่อนะคะตอนนี้ขออนุญาตงีบสักพักหนึ่งก่อน ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ที่งานบวชพี่เมกแล้วบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ คือ ตามมาตรการนะคะ ก็คือได้ตรวจ โควิด แล้วก็มีอสมเจ้าหน้าที่นะคะ ได้มาทำการตรวจอยู่ข้างหน้าวัดนะคะ อันนี้ก็คนเยอะมาก มีแต่เด็กน้อย นาคเมกอยู่ไหนเอ่ย ไม่ถึงอะยัง ใช่ไหม <laughs> ไม่ถึงเรา ทาดา หยอกไม่ได้แล้วนะหยอกไม่ได้แล้ว เหรียญหมดยังนาค เหรียญหมดยัง ได้แล้ว ได้แล้วค่ะเอาไปซื้อแล้วไง แล้วก็ได้ลูกชิ้นใช่ไหมเดี๋ยว จากพื้นนะ นาคเมกน่ารัก เอาไม่นะ เอาแต่หนักมาเอาไม่นะก็จะ แม่นาคเขาก็ไม่ให้ยิน โอ้เขาตื่นหรือยัง น้องเสือชาเมอร์อะไรไปแบบกล้องก่อนเร็วๆชาเมอร์ครับ ชาเมอร์ เดี๋ยวพาไปกินขนมไปเปล่า ลูกชายพี่เมกนะจ๊ะ เฮ้ยไม่ใช่พี่สิเรียกหน้าสิ
ไปเอาแมสไปเอาแมส
ตาดา เขาไม่ได้แห่แล้วเสร็จแล้วมั้ง เมื่อกี้เขาวนรอบโบสถ์หรือยังอ่ะ
ยัง
ยังเหรอ
มีคนถามว่าคนไหนถือหมอนนะครับเนี่ยครับ
อยู่ห้องเมื่อคืนสิ
ที่จับหลุดออกมากับมือเลย นั่งขี่เอาอาทิตย์ยันไป
หนูหนีไปนอนข้างนอกอ่ะไม่ไหวไฟห้องน้ำแตกตุ๊บเลยหนูวิ่งออกเลย
อับมาก อับมาก อับมากแล้วก็ ตู้เย็นมีแต่ใช้ไม่ได้
ใช่
แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นมีแต่ใช้ไม่ได้
พี่คิดว่าห้องราคาเท่าไหร่450
นั่นแหละลูกพี่จมอยู่
แกมดเลยบอกเอานอนใกล้ๆแล้วพี่อาร์มาไปจอง
เหม็นอับมาก
เดี๋ยวใครถือหมอน
ตอนเย็นหนูวิ่งลงหลังคา
โอ้พี่ออยแสงสีเห็นอยู่พูด อาบน้ำแล้วไปพูดแล้วนะสภาพเก่าตั้งแต่เมื่อวานนี่ <laughs> ใครถือหมอนใครถือหมอนนินทาใคร
FC ก็ถามมาใครจะถือหมอน
ใครถือเขามีเด็ก FC ถามว่าใครจะถือหมอน
มันติ๊กถือหมอนไหม
บอกแล้วนะว่าถ้าไม่มีคนถือหมอนน่ะให้หนูให้ถือหนูให้หนูถือนะจะบอกว่าเขาก็จริงว่าคือน้องแบบเป็นเมียกูบอกว่า
เฮ็ดคืออันพาพระเวียนนะหมอน
เอาหมอนขางถือหมอนขางเอา
บรรยากาศ รอบๆม่วนๆนะครับ ครับ
แต่ว่าทำไมถึงไม่มีรถแห่คะทำไมถึงไม่มี
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาต
มันต้องตะโกนพูดด้วย
อย่างบัวเงิน
เมื่อคืนนี้นะคะอันเพิ่นใช้แสง
เออธรรมดาไป
เพื่อนเดี๋ยวมันใช้แสงนะ
เฮ้ยกลับก่อนไม่เห็นหรอก
ว้าคลิปนี้มีมูลค่าอุ้ยมีคนส่งมาให้ดูอยู่ คลิปนี้มีมูลค่า
จริงๆมันต้องเอาโทรศัพท์มากองรวมกันไว้ทั้งหมด
เมื่อคืนน่ะเหรอ
ไม่งั้นมันจะพลาดคลิปหลุดกัน
คลิปลูกพีแห้งเต็ก <laughs> เดี๋ยวเจอมาแล้วนะคะเขากำลังจะแห่อีกแล้วน่ะ จะมาดูนะคะว่ามีใครมาบ้างอาบน้ำกันหรือยัง อาบน้ำหรือยังพี่โอเล่
เอาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาบน้ำลงไป สภาพนะคะสภาพ แต่ละคน รีวิวห้องพักเมื่อคืนหน่อย
โหห้องเก่ามาก
พูดเลยไม่ต้องพูดเลย
เอาแน่นอนด้วยกัน
คนหาห้องไม่นอนห้องไม่นอนที่อื่น
ใครเป็นคนไปดูห้องก่อนเมื่อคืนน่ะ
ใครไปดู
นี่
หนี
แล้วทำไมไม่อยู่ห้องเรา
โอ้หนูออกผีหลอกตั้งแต่ตอนเข้าไป
ไม่เกี่ยวผีหลอกผีหลอกเราไม่เกี่ยวหรอกต้องมีอะไรสักอย่าง
อะไรเดี๋ยวอะไร อะไร เป็นไงบ้างคำถามแรกคือเป็นไงบ้าง
ร่วมพี่ร่วมน้องครับหลายๆคนหลายคน
บายบายกล้องหน่อยสวัสดีกล้องหน่อย เป็นยังไงเมื่อคืน ไม่เป็นยังไงเมื่อคืน เมา
เขามาเก็บเงินบริษัทเงินดอกไม้สวรรค์ ดอกไม้สวรรค์คือเขาเก็บเอาบุญ
สะสมบาทสองบาท
เออ
แม่ยกนะคะกับบรรดาแม่ยกพี่เมกนะคะนี่ก็คือ แม่ของ โอ้ย
บาง
เอาไม่กันนะเอาไม่กันนะ เอาไม่กันนะ อันนี้คือเป็นคนขี้กลัวแล้วก็ขี้ตกใจมากนะ ไอ้อ้อยอาบน้ำไป
อาบแล้วแต่ว่าโตไม่ชุดเดียวเลยเหรอ มาสภาพแบบชุดเดียวอ่ะ
สภาพแบบ เมื่อคืนนี่ผู้ใดฉายแสง
อันนี้ก็
ผู้ใดฉายแสงเมื่อคืนนี่
เว้ย
มีคลิปอยู่เด้อ เราจะถ่ายว่ายังไงดีอ่ะ
ไม่เนี่ยประโยค
ไม่
อะไร
อันพูดให้หน่อย
เมื่อคืนนอน
ว่า
เป็นพิธีกรให้หน่อย
ยังไง
เมื่อคืนนอนไหน
สวัสดีครับมือขึ้นบ่
เออนอนไหน
มือขึ้นนอน ห้องน้ำกันแล้วแต่บนนอนน้ำกันนี่
ไม่ใช่ห้องไหนห้องไอ้ที่พักไหน
อะไรแก้ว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 
อ๋อรีวิวหน่อยอ่ะรีวิวหน่อย
อะไรแก้วแก้วนะ
รีวิวหน่อย
เมื่อคืนนอนอยู่ขวัญแก้ว
แล้ว
นอนอยู่ขวัญแก้วครับเมื่อคืนครับ
รีวิวหน่อยรีวิวบรรยากาศหน่อย
กับงาน บรรยากาศเยือกเย็นนะครับผมนะฮะ <laughs> บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่เยือกเย็นมาก
รู้เข้าไปเมื่อคืนนี่
ก็ยัง
ที่แรกเข้าไปใช่ไหมคือมัน
มีแค่สองคนเร็ว
ใช่แล้ว อันดับแรกดูแล้วคือมันมีต้นไม้หน้าบ้านทุกต้น แล้วคือเราว่ามันแบบน่ากลัวมากเลยแล้วก็เข้าไป
เดี๋ยวต้นไม้หน้าบ้านทุกต้นคือมึงแปลกใช่ไหม
มันแปลกที่มันเป็นต้นสาระอะแบบต้นสาระไง
อ๋อต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่
เข้าไปคือพีคเลยไหมคือบอกว่า
<laughs> ดู
แล้วมันมีภาพวาดผนังหนูก็เลยว่าไม่ทำไมไม่ชอบเลยวะข้างหน้าห้องเข้าไปอีกคือภาพวาดเต็มห้อง แยกเข้าไปอีกไปที่ไปห้องน้ำเนาะ
เดี๋ยวอันนี้คือเหตุผลที่ไม่นอนห้อง
ไม่
มันพีคกว่านั้น แล้วมีเส้นหมอยก่อน
เออ
ก็ โกนแล้วคือว่ามี ก็เลยห้องพี่หงมาบอกพี่หง
<laughs> อันนี้คืออยู่ด้วยกันสองคน
ใช่แกบอกว่า ของเองหรือเปล่า ไม่ใช่ ทีนี้ก็เลยพากันหลอนๆรู้ไม่ถอดรองเท้าเลยนะเมื่อคืนน่ะเสื้อผ้าเขาบอกคนลงมาที่นี่ก็เลยว่า คุยแบบคุยกันล่างมาคุยกันว่า มันทำไมเป็นแบบนี้วะมันร้อนๆอยู่ดีๆไฟห้องน้ำดับ
เออ
ระเบิด
ไฟน้ำดับ
ระเบิด
ระเบิดบ่หลอดมันแตกโอ้
เออ เออ แบบมองอันนี้ไห้ พี่ห้องไห้
ให้นะเมื่อคืนน่ะปาดคนตายยันผี
อะไรคือว่านึกเลยว่ามึงมาอีเหี้ยมึงมา
เออ
ดาวผี
ไปด่าเป็นอีเหี้ยจะได้เกิดเป็นผู้ชายยังไงเอ้า
มึงมาเดี๋ยวกะยามึงมา
เออ
ห้องเบอร์ไหนห้องเบอร์ไหน
เมื่อไหร่
24
ห้องเบอร์ไหน
20 กว่า
20 นิด
20 กว่าใช่ไหมเมื่อคืน
24
ๆเนี่ยเกือบอยู่หน้าห้องน้ำเนาะเพราะว่าหนูเข้าห้องน้ำหนูก็ขึ้นแล้วขึ้นอีกอยู่เด้ว่าจะไปเอาหรือไม่เอาเดี๋ยวเขาจะเปิดแฟลชแล้วมึงแบบหนูสิเดี๋ยวเอาหน้าห้องน้ำเลยดาวผีอยู่หน้าห้องน้ำแกเกือบได้เล่นออก
เออ
กูมาอยู่แล้ว
อ่า
นั่นล่ะก็มาอยู่เลยแล้วก็ไปเลยพากันขับรถไปมีจุดหมายไปเปิดห้องนอน
แล้วในที่เนี่ยคือนี่คือเหตุผลที่บ่พักห้อง
แมน ผีหลอก ผีหลอกเมื่อคืนนี่
นี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดที่เขาไปพักห้องนะครับผมนะฮะ หนึ่งหลอดไฟแตก
มันระเบิด
ก็แตกกันละก็คือกันละ
มันดัง มันดังตุ่มบอกแห้งหนึ่ง
เออนี่แหละคือเหตุผลที่เขาไปพักห้องครับ
นี่ก็เซ็นหมอยเพราะว่าหนูมีหมอยไง หนูมีเราเห็นเซ็นหมอยอยู่
<laughs> แล้วก็เซ็นยังกับบู
ในวัดได้ว่าพูดจาทะลึ่ง
เอ้า
ว่าบอคอแตกนี่คือวัดบานะครับมาพี่ครับมาพี่มาพี่
ฟัก
มาพี่มาพี่จักคนสิพาไปแซกกับบ่ฮู้
เขาไม่มีรถขี่เนาะ
ครับ
ไม่เมาก็คือกูไม่นอนเหมือนกันนะคือมันไปไม่ไหวแล้วกูต้องนอน
ล่าสุด รีวิวห้องนอนเมื่อคืน
หนูจะโทรบอกพี่แล้วพี่ไม่รับ
อย่างว่าเห็นรูปสั่งส่งในกลุ่มแล้วล่ะเอออะไรวะทำไมพวกนี้มันปฏิเสธนะ
ไฟก็บ่มีร้อนใช่ไหม
หนูยังไปถึงปุ๊บไฟหลอดไฟ
ไฟกับพริบ
ก็หนูลงไปอ่ะคือไม่เอาเสื้อผ้าลงไปเลยอ่ะนอนไม่ได้
ระเบิดอะคิดดู
นกพิราบจักหนูจักนกพิราบตีกันอยู่เทิงห้องโต๊ะตามโต๊ะตามอยู่โอ้ย
ไอ้ละที่ขึ้นนอนใดวะ
ที่นอน ขี่นอนก็มีแต่ขี่เกียมขี่โอ้จังหยังเต็มฝุ่น
หนูขอไปเสื้อผ้ามากเลยอะ
ห้องน้ำนั่งขี่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่อยู่เทิงหัวนี่ ไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นนะมีไว้ทำไมครับผมถามหน่อยครับ มองไปเอ้าสายอยู่ไหนสายมันต่อมาครึ่งหนึ่งเลยขาดไปนะ แล้วมาเอาที่อาบน้ำไปต่อกับที่ชักโครก พูดง่ายว่าที่ชักโครกกับที่อาบน้ำอันเดียวกัน ไอ้แข่ง ปัดซบ
อุ้ยตกใจมากแล้วขับรถออกมาคือไม่มีจุดหมายแล้วคือยังตั้งตัวอยู่เพราะว่าเมื่อคืนน่ะมันหลอนมาก
เอาสรุปแล้วเปิดไปเจ้าห้องบ่นี่
กี่ห้องเปิดไว้กี่ห้อง8 ห้อง
เปิดไว้ 8นอนได้แค่ไม่กี่ห้อง
โอ้ยก็นอนซ้ำเต้าไปสินั่นรถตู้สองคันนั่น
พี่นอนไหนเมื่อคืนนอนนั่นนะใช่ไหม
แม่นแต่ว่ามันเป็นเตียงคู่ดี
เป็นยังไง ก็เป็นเตียงคู่เหมือนกัน
แต่ว่ามันก็บ่ฮู้แล้ว
เมาใช่ไหม
เมา
เออไม่รู้อะไรหรอก
ปงโตแล้วก็รับเลย
อะไรเหตุนี่
ก็ได้วะ
อะไร
เอาคือเอาผ่าแล้วไปแปะปากสัตว์
บ่ได้เบิ่งสภาพห้องดอกเมื่อคืน
เมื่อคืนนอนปกติครับสถานการณ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รับไป
ใช่ไหมถูกต้องครับผม
ใช่เอ้ยนะ อะไรวะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแห่ออกจาก โบสถ์แล้วนะคะ ออกจากวัดเนาะ เป็นแห่รอบสองเพราะว่าเมื่อเช้าตอนแรกอะ <laughs> ตอนเช้าที่แรกอะแห่เข้าวัดเฉยๆแล้วรอบนี้ก็คือแห่จาก ในศาลาออกมารอบโบสถ์นะคะบรรยากาศ พี่จอนนี่กำลังปีนขึ้นไปแล้ว น้องนุ่นนะ คือสวยเนี่ยอ๋อคือใด
ได้ละ
เด็กกวนมัว ห้องดูห้องดู นี่พี่รามินนะคะอุ้ยไม่หยาดเขา
แม่ใส่เหรียญ10มาเลย
แม่นบ่ครับ
พัน
ก็หอดเท่าหรอ
อันนี้อันนี้
ข้างหลังหน่อยค่ะ
หนูน่ารักมากเลยทั้งสองสาวเลย
เออขอบคุณค่ะ
แม่ดูหนูตลอดนะเนี่ย ขอให้หาไปก่อนหน่อยค่ะ
เดี๋ยวให้หาไปก่อนนะคะ น้าขอหน่อย เรียกมันไม่ได้แล้วนะ ไม่ถึง ไม่ทันเลย ได้แล้วน่ารักมากดูดิ โอ้ได้เยอะมากข้างในอ่ะ น่า โดนมือมาดิ มันไม่ได้เลย อีกครั้งหนึ่ง พี่ทอง ได้เลย
อันนี้ละลูกเหรียญ10แม่ใส่เอง
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมคนข้างหน้ามันได้ดีจังเลยนึกว่าใคร เออ เฮ้ย เราได้อันเดียวเองนะคะ ไหนมา บรรยากาศ ผู้ใดย้อนถึงหัวหนู ถือกลางหน้าแดน จะสร้างให้ นะ แดดร้อนมากป้าข้างหน้าผู้ล่าสุดออยแสงสินนะคะนำโดยรถตู้ออยแสงสินนะคะ ทีมงานบรรดาแม่ยกนะ ร้อนมาก คือกระเช้าสีดานะคะนี่เราได้กี่กระเช้า ขอให้เปิดมาเป็นแบงค์พัน ขออ่อนๆแล้วล่าสุด
อยากถ่ายรูปกับมินตา
เอาดิ เด็กกลัว เด็กกลัว เออ เด็กกลัวพี่มินไปทำเด็กอ่ะ ยกอ่ะ ไม่เต้นนะมาเปลี่ยนกัน มาดิ ต้องพักก่อนนะพักก่อนนะ ดูพี่ทอที่หัวเราะเลย พูดสาวไต่ญี่ปุ่น ร้อนมาก ไม่ร้อนเหรอ ไม่ร้อนเหรอ ร้อนมาก บังเชียปูบังเชียปู หนูนะ
เด็กร้านไหนอ่ะ ป้าลืมกด record
รู้จักไหมจอนนี่ตะลึงปุงอ่ะ
อะไรวะ
รู้จักไหมจอนนี่ตะลึงปุง
ไม่เคยรู้จักไงปัญหามันอะ
จะเข้าโบสถ์แล้วนะคะ นาคขึ้นโบสถ์แล้วนะคะ นี่ เราก็ได้ของขวัญจากนาค <laughs> มาแล้วพี่หง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ส่งนาคเข้าโบสถ์เรียบร้อยแล้ว เป็นไง เป็นไง
สิรับ
ข้างแม่เมื่อคืนนะคะพากันเลิกตี 3หนูหนีไปนอนแต่ 4 ทุ่ม เจอบ้านพี่สิงเขาไปอีก เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตปิดคลิปนะคะบ่ไหวแล้ว ตาบ่ไหวแล้วบ่ได้เมาแต่เมื่อย บ๊ายบายทุกคน เจอกัน EP หน้านะคะ เป็นพระแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่นาคแล้วนะ ไม่ทัน เป็นพระแล้วนะคะ หยอกว่าได้แล้ว
ไอ้ TikTok เนี่ย
ก็เลี้ยวดูไอ้ยังก็เดี๋ยว
มี TikTok
ก็เลี้ยวเบิ่งน้ำอยู่บ่ปากบ่บอกเลยก็เลี้ยวน้ำอยู่
เออ นะครับ มาร่วม